จุดรับซื้อโกโก้นครศรีธรรมราช สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับ ศูนย์กระจาย และรับซื้อโกโก้จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาเป็นใครนั้นขอแนะนำเลยครับ
ครับผม ครับ ผมโกโก้นะครับ เขาเรียกโกโก้หรือโกเปียกนะครับ ผมโกเปียก สัตวัฒน์บุญผุดนะครับ ได้รับมอบหมายเป็นทางการนะครับจาก วิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตและ แปรรูป โกโก้ชุมพร
ครับผม
เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
ครับผม
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับนครเป็นพื้นที่ที่ปลูกโกโก้มากพอๆกับชุมพรเลย
ครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือ อะไรที่เขาฮิตกูฮิตด้วย
ใช่
นครเป็นอย่างนี้
ครับ
ที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วนครกับชุมพรปลูกมาด้วยกันนะครับปลูกมาด้วยกันแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี57จนถึง67ก็คือ10ปีพอดี
ครับ
เราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผมกับโกเปียกได้ร่วมกันรบใช้คำว่าร่วมรบในวงการโกโก้มาด้วยกัน
ครับผมครับ
เราปลูกพืชที่ชาวบ้านเขาไม่ปลูกกัน
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวว่า โกเปียกมึงบามาอ่ะ
<laughs>
<laughs> นะครับ เราปลูกโกโก้นะครับโดยที่ไม่ถาม ว่าใครจะทำได้หรือไม่ได้แต่เราทำให้เห็นว่าวันนี้โกโก้ มาถึงจุดที่ทุกคนอยากปลูกโกโก้แล้ว
ครับ
พอมาถึงจุดที่ทุกคนอยากปลูกโกโก้ปัญหาที่ต้องเจอแน่ๆเลยครับโกคือ
ครับ
ต้นพันธุ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน
แน่นอนครับ
แน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยใครปลูกฉันปลูกใครเพาะฉันเพาะ
ครับ
การควบคุมโกโก้มันจะควบคุมไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม
ครับ
นะครับคนที่เริ่มก่อตั้งและ สร้างแบรนด์พีโก้ก็คือโกเปียกเดี๋ยวขอบคุณโกเปียกก่อน ที่
ครับ
สนับสนุนผมมาตลอดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า โกเปียกเนี่ยมีความสุดยอดก็คือเหมือนกับพี่ชายผมนะแล้วเป็นคนที่ มีเหตุผลมากนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ก่อนไม่ใช่แบบฟังข้างหนึ่งแล้วเอาเลย นะผม สูญเสียสมาชิกวิสาหกิจไปสำหรับคนที่แบบคิดน้อยๆคิดสั้นๆคิดแบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
คือเขาไม่ทนเขาไม่มีเหตุผลคือ
ครับ
กูเชื่อกูแบบนั้นอะ
ครับผม
โดยที่ธุรกิจเราก็ยังวิ่งอยู่ ในการก่อตั้งวิสาหกิจเนี่ยจดอย่างเป็นทางการนะครับวันที่2มิถุนา
ครับ
2560 ตอนนี้คือ 6-7 ปีแล้ว
ครับผม
ธุรกิจเนี่ย7วันยากไหมครับ7 วันนี้รู้สึกว่าบูหวานะโอ้โหจะมีคนมากินโอ้โห
โอ้ ใช่
ขายดีจังเลย7 วันแรก
ใช่
สัก7 เดือนโกเป็นไง
อืม
<laughs> เริ่มไม่ไหว
มี
เริ่มไม่ไหว
มี มีหนักแล้วหน้าขึ้นแล้วอืม
เริ่มไม่ไหว ใครทำธุรกิจได้1 ปีเนี่ยถือว่าคุณสุดยอดนะ ในตลาดจริงๆ
ครับ
3 ปีเนี่ยถือว่าเฮ้ยมันยืนได้ละ
ครับ
แต่ถ้าทำ7 ปีแบบพวกเราเนี่ย ถือว่านี่คือความมั่นคงและก็ยั่งยืนแล้วนะครับ
ครับ
โกโก้ยั่งยืนแล้วนะ
แน่นอนครับ
แน่นอนนะครับ โกคิดยังไงครับสำหรับโกโก้นครศรีธรรมราช
เนื่องจากว่านครศรีธรรมราชนี่มีปลูกมารุ่นแรกๆเหมือนกันนะฮะ
ครับ
หลายอำเภอที่ผมสืบทราบมา บางขันก็มีท่าศาลาก็มีสีชนมี
ครับ
ทุ่งสงเนี่ยเยอะเหมือนพอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับก่อนหน้านั้นก่อนหน้า
ครับ ครับ
ย้อนหลังไป 3-4 ปีเนี่ยจะมีคนถามตลอดว่า ปลูกแล้วขายใคร เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปลูกแล้วไม่มีที่จะขาย
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นจุดเปิดว่าเมื่อโรงงานเปิดมากขึ้น
ครับ
จุดรับซื้อ ผลผลิตมากขึ้นแบบนี้เนี่ยคำถามเหล่านี้จะไม่เกิดอีกแล้ว
ไม่อีกแล้ว
ไม่เกิดอีกแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยแม้แต่จุดรับซื้อของที่นี่ที่ทุ่งสงซึ่งเป็นจุดรับซื้อจุดเดียวของนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
นะแล้วเป็นจุด กระจาย ต้นพันธุ์
ครับ
ที่ได้รับ
ครับ
มาตรฐาน
มาตรฐานนะครับเรา
นะครับ
SS เอเชียนะครับของดร.เกษมต้นทองสถาบันวิจัยเกษตรอินทรีย์เอเชียนะคือไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ
ครับ
14 ประเทศเลยเขาการันตีให้เรานะฮะแล้วก็มีของกลุ่ม
ครับ ครับ
Earth Safe นะครับของกลุ่มเซ็นทรัลกีฬาที่วัดฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ซื้อต้นพันธุ์ปลูกแล้วมีที่ขายแน่นอน
ครับ ฮะ ครับ
ปลูกแล้วสายพันธุ์ถูกต้องแน่นอนผลผลิตดีแน่นอนก็คือจะต้องที่นี่ครับ
ครับ
ติดต่อโกเปียกเบอร์อะไรครับ
จุดรับซื้อทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจุดรับซื้อผลผลิตและ จำหน่ายกระจายต้นพันธุ์ที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เป็นต้นพันธุ์มาตรฐาน
ครับ ครับ
นะครับโดยติดต่อเบอร์ 0828493295 ครับ
นะครับอันนี้คือติดต่อโกเปียกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง โรงงานของจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ที่ท่าศาลา
ครับ
นะครับโรงงานก็คือของพี่
สรวิทย์
สรวิทย์นะครับท่านเป็นอดีตประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยลูกชายของท่านเนี่ยเก่งมากเลยนะผมจำชื่อน้องไม่ได้ชื่อน้องภูมิเมื่อไหร่ไม่รู้
ครับ
ไปร่วมกับด็อกเตอร์ที่เป็นเจ้าของสมุทรอีครับ
อืม
ด็อกเตอร์แสนสุข
อ่าฮะ
ด็อกเตอร์แสนสุข พัฒนาโกโก้นครนะอันนี้คือโรงงาน ของพี่สรวิทย์ก็คือโรงงานชัยบุรีโกโก้ ติดตั้งเครื่องจักรประมาณ50 ล้านผมเข้าไปดูเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเครือข่ายที่ทางกลุ่มวิสาหกิจโกโก้ชุมพรและก็โกโก้ของนครของโกเปียกเนี่ยนะครับเรารับซื้อผลิตผลเพื่อแปรรูปเป็นเมล็ดแห้งส่งให้กับโรงงานนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ภาคใต้นี้ดีกว่าทุกๆที่เพราะนครศรีธรรมราชเนี่ยมีโรงงานโกโก้ตั้งใหญ่เลยนะ1โรง
ครับ ครับ
และมีเป็นร้านแบบเล็กๆๆเนี่ยประมาณ 4-5 ร้าน นะครับแล้วดังมากนะโกโก้นคร
ครับ
ร้านพาราไดดัง ร้านวันมอของพี่นุชดัง
ครับ
และผมจำชื่ออีกไม่ได้ตรงอยู่ตรงโรงแรมทวินโลตัสอีกหนึ่งแบรนด์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นร้านโกโก้ที่มีชื่อเสียง
ครับ
ฉะนั้นแล้วอยู่นครศรีธรรมราชปลูกโกโก้ผมบอกเลยว่า ปลูกโกโก้กันได้แล้ว ใช่ไหมครับโกครับ
ถูกต้องครับ ครับ
แล้วประสบการณ์ที่โกได้สั่งสมเขาเรียกสั่งสมวิทยายุทธมา อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาปลูกโกโก้เวลานี้บ้าง
จริงๆตอนนี้นะครับโอกาสทองโอกาสดีสำหรับเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะมีพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยนะหรือว่าปลูกแซมสวนอื่นก็แล้วแต่สวนทุเรียนอะไรก็ได้นะฮะสวนยางก็ได้หรือว่ามีพื้นที่ว่างเปล่าสามารถปลูกโกโก้ได้หมดเพียงแต่ว่าหนึ่งในพื้นที่นั้นเราให้มีน้ำมีแดดแล้วก็มีต้นพันธุ์ที่ดี
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งจะสามารถจะ ดูแลให้เกิดผลผลิตได้ภายใน2-3 ปี
ครับ
ครับผม
คือปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่ที่กลัวนะ
ครับ
สามเรื่อง
ครับ
หนึ่งดินไม่ดีผมว่าซ่อมดินได้
ครับ ใช่
มีปุ๋ยมีระบบอินทรีย์จริงๆแล้วในหลวงรัชกาลที่9เก่งมากนะครับสองน้ำ
ครับ
ผมว่านครนี่มันน้ำเยอะไปนะน้ำเยอะนะ
ครับ
น้ำเยอะฉะนั้นแล้วเนี่ยในโซนนครเนี่ยผมว่าดินไม่แพ้ใคร
ครับ
นะครับเรามีนครก็ยังมีส้มโอทับทิมสยาม
ใช่
นครมีอะไรครับผม ไอ้ดังๆ
ดังๆนะทับทิมสยามซึ่งเป็นพื้นที่จริงๆเป็นพื้นที่ริมทะเลนะริมทะเลนะตรงนั้นนะ
เฉพาะเลยเฉพาะเลยเฉพาะเลยครับ
ไปปลูกที่อื่นเนี่ยจะไม่เหมือนไม่เหมือนครับครับ
ไม่อร่อยไม่อร่อยนะครับ แล้วก็ขนมลา จตุคามรามเทพ
ซึ่งเนี่ยเป็น <laughs> ตัวนั้นก็
นะ นครศรีธรรมราชมันดังตรงนี้
คือเมืองพุทธแหละครับเมืองพุทธ
เมืองพุทธ
ครับ
ที่สำคัญคือนครมีแบรนด์โกโก้ระดับประเทศนะเมื่อกี้ที่ผมพูดแล้วคือ
ครับ
ช็อกโกแลตพาราไดซ์
ครับ
ซึ่งที่นครศรีธรรมราชมีและตรง เขาเรียกว่าตรงนั้นโซน ถนนข้าวสาร เส้นถนนแยกคอกวัวนะครับร้านช็อกโกแลตพาราไดซ์
อ่าฮะ ครับ
นะนั่นก็คือเป็นโอ้โหยุคแรกๆที่เขาสร้างชื่อเสียงให้กับนครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้เนี่ย ปลูกโกโก้กันได้แบบสบายใจแล้ว
ครับ
นะครับโกคิดว่า มีปัจจัยไหนอีกที่ทำให้คนกลัวที่จะปลูกโกโก้ตอนนี้
ถ้าหากว่าศึกษาข้อมูลกันด้วยทุกช่องทางนะตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่ระดมเข้ามาเนี่ยมันเป็นบวกสำหรับผู้ที่จะปลูก
ครับครับ โกโก้ ครับ
เป็นบวกสำหรับโกโก้อย่างมากเพียงแต่ศึกษาแล้วก็เข้าไปในระบบให้ได้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ข้อดีข้อเสียมันมีบอกมาหมดนะฮะทุกช่องทางทีนี้ถามว่าสิ่งที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือ
ครับ
นะฮะ ถ้าหากรีบร้อนในการจะปลูกแล้วได้ต้นพันธุ์ที่มันไม่ได้คุณภาพ
จบเลย
เราจะไปรู้ตอน3 ปี
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละ ถึงความเสียหายจะเกิดเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเรื่อง
ใช่ ต้นพันธุ์สำคัญมากๆนะครับ
ต้นพันธุ์ ครับต้นพันธุ์ ครับครับผม
ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่โกอยากจะฝากให้กับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ตรงนี้ เป็นจุดรับซื้อด้วยจุด ต้นพันธุ์ด้วยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็อยู่ตรงโซนอะไรฮะ
ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอทุ่งสงนะครับเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงเลยนะครับห่างจาก
ทุ่งสง ครับ
ถนนเอเชียสาย 41 เข้ามาในชุมชนบ้านในหวังประมาณ200 เมตรเองฮะก็ถึงพื้นที่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งพื้นที่นี้สามารถควบคุมในแอเรียใกล้เคียงได้ตั้งแต่อำเภอบางขันซึ่งเคยปลูกอยู่เก่านะฮะถ้าปลูกเพิ่มเติมเนี่ยก็ใกล้เคียงอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ ครับ
บางขันทุ่งใหญ่
ครับ
อำเภอนาบอน
ครับ
นะฮะแล้วก็รวมไปถึง ร่อนพิบูล
ครับ
นะฮะในรอบละแวกนี้รัศมี50 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ได้เต็มที่นะครับครับผม
อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนใต้คนนครจะกลับมาปลูกโกโก้อีกครั้งหนึ่งครับ
ปัจจัยแรกนะฮะปัจจัยแรกที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะฮะในการที่จะหันมากลับมาปลูกโกโก้ก็คือหนึ่ง
ครับ ครับ
เรื่องของ ราคายาง
ครับ
ราคาปาล์มซึ่งมันไม่เคยอยู่นิ่งในภาวะทางเศรษฐกิจเลยนะครับมากเมื่อไหร่ก็ราคาก็ต่ำ
เศรษฐกิจเลย ครับ ถูกทันที
ราคาต่ำทันทีนะฮะพอน้อยก็ไม่มีผลผลิตออกมาก็สูงขึ้นมาซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์
ครับ ครับ
กับเกษตรกรเลย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าคิดว่าจะทำให้ยั่งยืนจริงๆแล้วมีผลผลิตได้ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับหมายถึงว่าเก็บผลผลิตได้ทุกเดือน
ครับ
อาจจะช่วงบูมช่วงมากก็อาจจะล้นหน่อยคือเก็บได้อาจทุกวันด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ถ้าช่วงที่มัน ดาวลงไปหน่อยก็อาจจะเก็บได้เดือนละครั้ง
ครับ
สมมุติไป
อ่า
แต่รายได้จะอยู่อย่างยั่งยืน
ครับ
นะเพราะว่าอายุของต้นโกโก้นี้
โอ้โห
ยืนยาวมากนะครับยืนยาวมาก
<laughs> ยืนยาวมาก นะครับ ปลูกโกโก้ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วโกโก้ของชุมพรและก็นครเนี่ยอายุยาวนานพอๆกันนะ
ครับ
ประมาณ40กว่าปีแล้วโกโก้รุ่นเก่าๆเนี่ยก็ยังมีที่นครเยอะโซนท่าศาลาจะมีเยอะ
ครับใช่ครับ
นะครับยังมีเยอะอยู่ดังนั้นแล้วมันมีหลักฐานให้เห็นว่าปลูกโกโก้อายุมันยืนมันจะไม่เหมือนปาล์มเหมือนยางเหมือนอ้อย
ครับ ครับ
เหมือน ปาล์มน้ำมัน
ครับ
ที่ต้องปลูกแล้วก็ล้างต้นแล้วปลูกใหม่โกโก้เนี่ยคือทำสาว
ครับ
ผมเฉลี่ยก็คือทุกๆ15ปี
ครับ
อาจจะต้องมาตัดแต่งกิ่งมันแต่ก็ไม่ต้องปลูกใหม่นะคือยิ่งตัดยิ่งแตกครับโกโก้
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นความสบายใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วที่นี่นะครับ สามารถเอาผลผลิตมาขายที่นี่ได้
ครับ
ราคาเดียวกับที่ วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้จังหวัดชุมพรนะครับ
ครับ
ต้นพันธุ์คุณภาพราคาเดียวกันทั้งประเทศแล้วที่สำคัญก็คือวิสาหกิจโกโก้ชุมพร ผมประกันราคาแบบ เสมอเสมอเลยนะไม่ถูกไม่ลงไม่ลดนะครับ
ครับผม ครับ
ในราคา15 บาทเท่ากัน ทุกสาขา
ครับ
ต้นพันธุ์ก็ราคาเดียวกันทุกสาขาคือ คุณขับไปซื้อชุมพรก็ราคานี้แหละ
ครับ
นะครับราคาต้นละ50 บาทนะครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งหมด3ไซส์
ครับ
นะไซส์มาตรฐานคือต้นละ50 ไซส์กลางต้นละ100
ครับ
บาท
ครับ
ไซส์โตก็คือไซส์1ปีต้นละ 200นะครับ
ครับ ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บางคนใจร้อนนะโก
ครับ
กูไม่อยากรอเอาต้นใหญ่เลย
ปลูกไป2 ปี2 ปีเก็บลูกเลยครับ
2 ปีเก็บลูกเลยนะครับก็เรามีก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์ที่ครบแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของบริษัททีโก้นะครับของผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ
ครับ
ที่จะมาสามารถแวะมาซื้อผลิตภัณฑ์ได้
ครับ
นะครับ ราคาเท่ากันทั้งประเทศนี่คือว่าศูนย์กระจายเนี่ยคือไว้ใจได้ว่า ทุกจุดที่ผมนำสินค้ามาขายราคาเท่ากันหมดเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
ครับ
นะครับซื้อที่ชุมพรเท่าไหร่ซื้อที่นี่เท่ากันนะครับไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะซื้อถูกซื้อแพงนะโกโก้ตอนนี้มันมีอยู่นะครับก็คือถ้าตั้งแต่ลูกขนาดตั้งแต่ไซส์5ขีดขึ้นไป ถ้าคุณปลูกสายพันธุ์ดี5ขีดไปมันจะได้ราคาหมดเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นลูกดอก
ครับ
2-3 ปีแรกจะมีบ้างนะครับให้แต่งกิ่งเอาให้เคี้ยวทิ้งเอา
ครับครับ ครับ
นะครับอย่ากลัวว่าทางวิสาหกิจจะไม่รับซื้อครับเราซื้อหมดนะฮะ
ครับ
วันนี้ ขอให้มีลูกนะครับเราตอนเนี้ยปีนี้อาจจะปีตอนนี้คือปลายปี67อาจจะไม่เยอะแต่ผมเชื่อว่า ปลายปี68เนี่ย
ครับ
หลายพื้นที่ตอนนี้ก็คือเริ่มแย่งชิงลูกโกโก้กันและจะเป็นอย่างนี้ไปอีกอย่างน้อย3ปีนะครับ
อือฮึ
เกษตรกรอีกหลายคนบอกว่า ปลูกโกโก้เดี๋ยวมันจะล้นตลาดโกคิดยังไงกับไอ้คำพูดนี้ กลัวล้นตลาดปลูกเยอะแล้วกลัวล้นตลาด
คือจริงๆโกโก้ในพื้นที่ของประเทศไทยเลยพูดง่ายนะฮะ ยังน้อยน้อยมากกับกำลังผลิต ที่ต้องออกสู่ตลาดสู่โรงงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีเพียง 1%ก็ไม่ทราบว่าถึงหรือเปล่านะฮะ
<laughs> ครับ
อ่าฮะเพราะว่าที่เปิดดูในข้อมูลต่างประเทศที่ว่าเขาปลูกเป็นหลักอย่างอินโดเอยกาน่าเอยหรือว่าต่างประเทศที่เขาปลูกเป็น
ครับ
20-30%ของ ความต้องการของโลกของเราเป็น 0.07
00
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
ซึ่งมันน้อยมากเพราะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เหมาะสมในเขตศูนย์สูตรของบ้านเราเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุดแต่ยังปลูกได้น้อยที่สุดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก10
ครับ
ปีก็ไม่มีล้น นะฮะอีก 10 ปีก็ไม่มีล้นเพราะนั้นเนี่ยไว้ใจเชื่อมั่นได้เลยว่าโกโก้ไม่มีวันล้นตลาดแน่ครับ
นะครับ ครับ ครับ ติดต่อกูเปียกเบอร์อะไรอีกครั้งหนึ่ง
โกเปียกนะครับ 0828493295 ครับ
ครับอันนี้ก็คือ ศูนย์กระจายสาขานครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณโกเปียกมากครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับสัวัสดีครับครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ